สวัสดีครับนักเรียนในสายชั้นม.3 นะครับ ในวันนี้เวลา 13 นาฬิกา จะเป็นการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ในชั่วโมงที่ 4 นะครับ ซึ่งใน 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายประเภทและองค์ประกอบในระบบนิเวศนะครับ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะครับ แล้วก็เรียนในเรื่องของการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับ ซึ่ง 3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ นักเรียนบางคนก็ยังไม่ได้เข้ามาเรียนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ส่งงานคุณครูนะครับ ก็หวังว่านักเรียนที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนนะครับ อาจจะติดขัดในเรื่องของ เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โทรศัพท์ที่บางครอบครัวนะครับ มีลูกเยอะนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ลูกได้เรียนออนไลน์ได้ทุกคนนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นได้ ติดตามนะครับ ติดตามย้อนหลังก็ได้นะครับ คุณครูจะทิ้งวิดีโอไว้ ในเฟซกลุ่มของเรานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ในชั่วโมงที่ 4 นี้เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของสายใยอาหารนะครับ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษา และมีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะ ศึกษาคลิปวิดีโอ แล้วก็ทำใบงานส่งคุณครูนะครับ ตรงนี้เราก็ไปศึกษาคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อวชิระศรีคุ้มนะครับ วันนี้นะครับครูอยากจะชวนนักเรียนนะครับไปเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับของผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในระบบนิเวศนะครับ รวมทั้งนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศด้วยครับครับก่อนอื่นนะครับคุณครูอยากถามนักเรียนก่อนนะครับว่า จากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีสิ่งมีชีวิต 2 ชนิดนะครับ นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตทั้ง2ชนิดนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียนจากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตทั้ง2ชนิดนะครับมีความสัมพันธ์กันโดยนักเรียนจะเห็นได้ว่ากิ้งก่าเนี่ยนะครับกินเจ้าแมลงเป็นอาหารนะครับเป็นตัวอย่างของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต2ชนิดนะครับที่อาศัยอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศหนึ่งๆครับ นอกจากความสัมพันธ์ในรูปแบบดังกล่าวแล้วนะครับนักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตนะครับที่อยู่ร่วมกันนะครับในระบบนิเวศยังมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบอื่นๆอีกหรือไม่อย่างไรครับ ดีมากเลยครับนักเรียนคงเคยมีประสบการณ์เห็นสิ่งมีชีวิตมาเยอะแยะเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับสิ่งมีชีวิตอยู่ร่วมกันก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับคุณครูอยากให้นักเรียนนะครับลองไปทบทวนความรู้ก่อนนะครับโดยการเติมคำนะครับที่กำหนดให้ลงในช่องว่างนะครับนักเรียนสามารถใช้คำซ้ำได้นะครับคำที่มีให้ก็คือคำว่าผู้ผลิต ผู้บริโภคครับเติมลงไปในโซ่อาหารนี้ได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับตอบกันได้ใช่ไหมครับจากโซ่อาหารนี้นะครับจะเห็นได้ว่าต้นหญ้าเนี่ยเป็นผู้ผลิตนะครับ ส่วนกระต่ายและงูเนี่ยนะครับเป็นผู้บริโภคครับ ถึงตรงนี้นะครับนักเรียนคงอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศนะครับมีบทบาทอย่างไรบ้างครับนักเรียนสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะครับต้องการอาหารนะครับเพื่อการดำรงชีวิตนะครับบางชนิดนะครับมีบทบาทในการสร้างอาหารนะครับบางชนิดกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารและบางชนิดเป็นผู้ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับที่สามารถสร้างอาหารได้เองโดยใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นะครับมีบทบาทเป็นผู้ผลิตนะครับได้แก่พืชสาหร่ายและแบคทีเรียบางชนิดนะครับ สิ่งมีชีวิตบางชนิดนะครับไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะครับต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นะครับมีบทบาทเป็นผู้บริโภคนะครับเช่นสัตว์และมนุษย์นะครับ ถ้าพิจารณาอาหารนะครับที่ผู้บริโภคกินนะครับเรายังสามารถแบ่งผู้บริโภคออกได้เป็นกลุ่มอีกนะครับ ผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหารนะครับเราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตกินพืช เช่นวัวช้าง ผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหารนะครับเราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตกินสัตว์นะครับเช่นเสือดาวสิงโตนะครับ ผู้บริโภคนะครับที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารนะครับเราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตกินพืชและสัตว์นะครับเช่นไก่และก็มนุษย์ครับ ครับคราวนี้นะครับคุณครูอยากลองทดสอบความรู้รอบตัวของนักเรียนดูนะครับโดยคุณครูอยากให้นักเรียนลองยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตนะครับที่เป็นสิ่งมีชีวิตกินพืชสิ่งมีชีวิตกินสัตว์และก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชและสัตว์มาอย่างละ2ชนิดครับ เยี่ยมมากเลยครับนักเรียนเดี๋ยวเราลองไปดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคชนิดอื่นๆกันนะครับจริงๆแล้วผู้บริโภคนั้นมีมากมายเลยนะครับในสิ่งมีชีวิตกินพืชเช่นควายนะหรือว่ายีราฟนะครับสิ่งมีชีวิตกินสัตว์นะครับถ้ายกตัวอย่างเพิ่มเติมก็เช่นกิ้งก่านะครับหรือว่าแมวนะครับ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่กินพืชและสัตว์นะครับเป็นอาหารนะครับก็ยกตัวอย่างเช่น ลิงบางชนิดนอกจากนี้นะครับยังมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะครับที่กินเฉพาะซากสิ่งมีชีวิตนะครับเช่นแร้งนะครับ เรียกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ว่าสัตว์กินซากครับ นอกจากผู้ผลิตและผู้บริโภคแล้วนะครับเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงนะครับจะมีสิ่งมีชีวิต อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีบทบาทเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นะครับเช่นเห็ดราแบคทีเรียนะครับซึ่งดำรงชีวิตโดยการผลิตเอนไซม์นะครับออกมาย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตให้เป็นสารอาหารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กลงนะครับแล้วดูดซึมอาหารไปใช้บางส่วนนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งผู้ผลิตก็สามารถนำกลับไปใช้ในการดำรงชีวิตต่อไปครับ ครับนักเรียนซึ่งความสัมพันธ์นะครับของผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นะครับมีบทบาทสำคัญนะครับอย่างมากที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของสารเป็นวัฏจักรได้นะครับ จากภาพวัฏจักรคาร์บอนนะครับ พืชนะครับใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจากบรรยากาศในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับเพื่อสร้างสารประกอบอินทรีย์ซึ่งมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบนะครับเก็บไว้ตามส่วนต่างๆของพืชนะครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตอื่นมากินพืชนะครับสารประกอบอินทรีย์เหล่านั้นนะครับก็จะถูกถ่ายทอดไปตามขั้นของการบริโภคนะครับ หลังจากสิ่งมีชีวิตตายลงนะครับบางส่วนก็จะถูกผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ย่อยนะครับนำไปใช้ส่วนที่ไม่ถูกย่อยสลายนะครับก็จะสะสมทับถมกันเป็นเวลานานๆภายใต้สภาวะที่เหมาะสมนะครับและเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับ การหายใจของสิ่งมีชีวิตนะครับและการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับก็ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนสู่บรรยากาศนะครับซึ่งพืชก็จะสามารถนำไปสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับทำให้เกิดการหมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรนะครับ ครับนักเรียนการที่สิ่งมีชีวิตนะครับมีบทบาทแตกต่างกันในระบบนิเวศนะครับนอกจากจะทำให้เกิดการหมุนเวียนของสารแล้วนะครับบทบาทที่แตกต่างกันนั้นยังทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานนะครับที่อยู่ในอาหารไปตามลำดับขั้นของการกินกันเป็นทอดๆนะครับที่เราเรียกว่าโซ่อาหาร โดยทั่วไปนะครับโซ่อาหารประกอบไปด้วยผู้ผลิตและผู้บริโภคลำดับต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างในภาพนะครับจะเห็นได้ว่าในโซ่อาหารนี้นะครับมีหญ้าเป็นผู้ผลิตนะครับมีตั๊กแตนกบและงูเป็นผู้บริโภคนะครับ โดยตั๊กแตนนะครับจะกินหญ้า ตั๊กแตนจัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะครับ กบกินตั๊กแตนนะครับกบจัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะครับส่วนงูกินกบนะครับงูจัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นะครับหรือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของโซ่อาหารนี้นั่นเองครับ คราวนี้นะครับคุณครูอยากลองชวนนักเรียนคิดนะครับว่า จากโซ่อาหารนี้นะครับถ้าไม่มี กบนะครับ และงูสามารถกินตั๊กแตนทดแทนกบได้นะครับลำดับของการบริโภคนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับ เป็นยังไงบ้างครับตอบกันได้ใช่ไหมครับนักเรียน จากโซ่อาหารนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าหากกบหายไปนะครับจากโซ่อาหารนี้นะครับงูก็จะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะครับแต่ยังไงก็ตามก็ยังคงเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของโซ่อาหารนี้ครับ ในความสัมพันธ์นะครับระหว่างสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารที่เป็นตัวอย่างนะครับเป็นความสัมพันธ์ของการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศโดยการกินกันเป็นทอดๆแบบที่ไม่ซับซ้อนนะครับ แต่ในธรรมชาตินะครับอาจจะมีผู้ผลิตนะครับมากกว่า1ชนิดนะครับหรือว่าในบางกรณีนะครับอาจจะมีผู้บริโภคที่สามารถบริโภคได้ทั้งพืชและทั้งสัตว์อีกหลายชนิดเลยครับ ครับต่อไปนะครับเรามาชมวิดีโอนะครับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับไปชมวิดีโอกันเลยครับ
ในระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตหลายชนิดอยู่ร่วมกัน การที่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีบทบาทแตกต่างกันทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานที่อยู่ในอาหารไปตามลำดับโดยการกินต่อกันไปเรื่อยๆ การกินกันเป็นทอดๆนี้เราเรียกว่า โซ่อาหาร แต่ในระบบนิเวศในธรรมชาติไม่ได้มีเพียงโซ่อาหารเดียว เพราะมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดมาก ดังนั้นการกินกันเป็นทอดๆจึงมีความซับซ้อนมากขึ้น ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในการถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหารหลายสายที่สัมพันธ์ซับซ้อนนี้ เรียกว่า สายใยอาหาร
ครับนักเรียนจากวิดีโอนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาตินะครับสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีการกินกันเป็นทอดๆนะครับในรูปของสายใยอาหารนะครับซึ่งสายใยอาหารก็คือโซ่อาหารหลายโซ่อาหารที่มีความสัมพันธ์กัน ต่อไปนะครับครูอยากให้นักเรียนทำกิจกรรมไปพร้อม ๆ กันนะครับเพื่อเขียนสายใยอาหารนะครับ โดยนะครับให้นักเรียนศึกษาระบบนิเวศนาข้าวนะครับ จากนั้นนะครับสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอาหารของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนาข้าวแล้วก็บันทึกผลนะครับ ข้อต่อมานะครับลองเขียนโซ่อาหารในระบบนิเวศนาข้าวให้ได้มากที่สุดครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนโซ่อาหารที่นักเรียนเขียนได้เนี่ยนะครับเหมือนของครูหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โซ่อาหารแรกนะครับที่เกิดขึ้นได้นะครับในระบบนิเวศนาข้าวก็คือ ต้นข้าวหอยเชอรี่ งูเหลือมนะครับ ต้นข้าวนกกระจอกงูเหลือม ต้นข้าว หอยเชอรี่ เป็ด งูเหลือมนะครับ ต้นข้าวตั๊กแตน นกกระจอก งูเหลือมครับ เมื่อนักเรียนได้โซ่อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการที่เราจะทำเป็นสายใยอาหารก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่นักเรียนซ้อนทับนะครับ โซ่อาหารนะครับ โดยเอาบริเวณที่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเนี่ยซ้อนกันนะครับ นักเรียนก็จะได้สายใยอาหารของระบบนิเวศนาข้าวดังต่อไปนี้ครับ ครับถ้านักเรียนเข้าใจวิธีการเขียนสายใยอาหารแล้วนะครับ คุณครูมีข้อมูลของสิ่งมีชีวิตอีก 2 ระบบนิเวศนะครับ อยากให้นักเรียนลองเขียนสายใยอาหารดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลองทำดูเลยครับ คุณครูมีข้อมูลของระบบนิเวศอีก 2 ระบบนิเวศนะครับ แต่คราวนี้นะครับคุณครูอยากให้นักเรียนเลือกนะครับ ระบบนิเวศที่สนใจ 1 ระบบนิเวศนะครับ จากที่คุณครูกำหนดให้นะครับ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอาหารของสิ่งมีชีวิตในแต่ละระบบนิเวศนะครับ บันทึกผลไว้นะครับ จากนั้นนะครับนำโซ่อาหารนะครับมาเขียนสายใยอาหาร และนำเสนอความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในสายใยอาหารครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเดี๋ยวเราลองไปเช็คผลการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะครับว่าเราทำกิจกรรมได้เหมือนหรือต่างกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมครับ ระบบนิเวศนะครับป่าชายเลนนะครับ มีสายใยอาหารดังต่อไปนี้ครับ ต่อไปนะครับระบบนิเวศที่2นะครับ ก็คือระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดนะครับมีสายใยอาหาร ดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ ในระบบนิเวศหนึ่งๆนะครับสิ่งมีชีวิตหลายชนิดนะครับจะมีความสัมพันธ์กันในด้านของการถ่ายทอดพลังงานนะครับโดยการกินกันเป็นทอดๆในรูปของสายใยอาหาร ซึ่งสายใยอาหารนั้นก็คือโซ่อาหารหลายโซ่อาหารที่สัมพันธ์กันนะครับในธรรมชาตินะครับสายใยอาหารจะมีความซับซ้อนนะครับแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับชนิดและก็จำนวนของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศนั้นๆนะครับ ครับแล้วนักเรียนสงสัยไหมครับว่า ในโซ่อาหารนะครับมีการถ่ายทอดพลังงานระหว่างสิ่งมีชีวิตอย่างไรเราลองไปชมวิดีโอกันครับ
สิ่งมีชีวิตมีการกินกันเป็นทอดๆในการถ่ายทอดพลังงานระหว่างสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศพลังงานจากผู้ผลิตที่ถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคลำดับถัดไปจะลดลงไปเรื่อยๆตามลำดับขั้นของการบริโภค สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เนื่องจากเวลาที่กระต่ายกินหญ้าซึ่งเป็นผู้ผลิตหญ้าจะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อกระต่ายกินหญ้าบางส่วนและบางส่วนที่กินเข้าไปนั้นกระต่ายสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้เพียงบางส่วนเพราะจะสูญเสียไปกับกิจกรรมต่างๆเช่นการเคลื่อนไหวการขับถ่ายและเมื่อมีการบริโภคต่อไปเรื่อยๆในโซ่อาหาร พลังงานที่ได้จากต้นหญ้าก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามลำดับขั้นของการบริโภค ด้วยเหตุนี้ผู้บริโภคในแต่ละลำดับขั้นจึงจำเป็นต้องกินสิ่งมีชีวิตในลำดับขั้นที่ต่ำกว่าเป็นอาหารในปริมาณที่มากเพียงพอที่จะสามารถดำรงชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆได้
ครับในการถ่ายทอดพลังงานนะครับระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับพลังงานจากผู้ผลิตนะครับที่ถ่ายทอดไปยังสิ่งมีชีวิตลำดับถัดไปเนี่ยจะลดลงตามลำดับขั้นของการบริโภคครับ